ที่นี่สถานีปากคลอง ที่นี่สถานีปากคลอง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีปากคลอง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวลงมาจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วรุ่นที่ 170 รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานียะลาสู่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารที่ถือตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีปากคลองไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีแหลมตะโหนด สถานีบ้านขอนหาด และสถานีชะอวดเป็นสถานีต่อไป ผู้โดยสารไม่ควรขึ้นหรือลงขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานี หากท่านพลั้งตัวลงมาอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก ขอบคุณครับ